ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เดือดจัด หล่อมากมั้ง อย่าให้เห็นมาเหยียบนะ โซเชียลขุดวีรกรรมโชครถแห่ จากกรณีที่บอลเชิญยิ้ม ซัดโชคโชคมงคล ไม่มีมารยาทในการทำงาน ทำขายหน้า บอลเชิญยิ้ม ได้ออกมาเปิดเผยถึงปมแตกหักโชคโชคมงคล โดยเหตุผลที่ออกมาพูดในวันนี้ คืออยากระบายความในใจ โชคทำตัวไม่น่ารัก ไม่มีมารยาทในการทำงาน และเพื่อสยบข่าวลือที่ภรรยาของโชคเอาไปพูด เพราะไม่รู้ว่าพูดกับใครไปแล้วบ้าง สิ่งที่ภรรยาโชคออกมาพูดทำให้บอลเสียหาย จนลูกค้าเข้าใจผิด คิดว่าบอลเลิกงาน ทำให้ต้องออกมาชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ประกาศให้รู้โดยทั่วกันว่าไม่รับงานคู่แล้ว แต่คิวงานที่รับร่วมกันจนถึงมกราคม ก็จะทำงานเหมือนเดิม แต่จะพยายามคืนคิวให้ลูกค้า เพราะไม่สะดวกใจที่จะทำงานร่วมกันกับนักร้องหนุ่มโชคไทยรถแห่ ซึ่งงานนี้ทำเอาโซเชียลได้ขุดเรื่องราวในอดีตของนักร้องหนุ่มโชค ที่ได้พูดถึงคนจังหวัดสระแก้ว เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม ปี 64 จนทัวร์ลงยับ โชคไทยรถแห่ ไลฟ์คุยสนุก ถึงคนอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว เจอชาวสระแก้วเดือด โชคไทยรถแห่ ไลฟ์พูดคุยกับแฟนเพลง และมีตอนหนึ่งพูดถึงว่า ตนแบนไม่รับงานโชว์ที่อำเภออรัญประเทศสระแก้ว เป็นการพูดคุยสนุกๆว่าแบนอำเภออรัญประเทศ และฝากถึงเจ้าภาพที่จัดงานที่อรัญติดต่อมาจะรับพิจารณาเป็นพิเศษอีกที จนเจ้าตัวและนิวแฟนสาวคนสนิทได้ออกมาขอโทษอีกครั้ง และอธิบายขยายความว่าจากสิ่งที่พูดไป โดยเล่าถึงความเป็นมา ฝ่ายหญิงเคยมีแฟนอยู่ที่อรัญประเทศ เลยมีการแซวกันขำๆว่าไม่อยากไปแสดงที่นั่น เพราะกลัวเจอแฟนเก่าของฝ่ายหญิง จึงเป็นประเด็นบานปลาย และต่อมาโชคได้บอกว่าเสียใจอย่างที่สุด อยากขอโทษ คนอรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว และแฟนเพลง ตนยอมรับผิดกับความคะนองในครั้งนี้จากใจ และยินดี อยากจะไปเปิดการแสดงที่นั่นด้วยความบริสุทธิ์ใจและเต็มใจอย่างยิ่ง โดยโชคและแฟนสาวได้ออกมาขอโทษสังคมผ่านสื่อกับสิ่งที่เกิดขึ้น น้อมรับความผิดอย่างจริงใจ หลังนักร้องหนุ่มคนดังกล่าวขอโทษ ก็มีชาวสระแก้วหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ซึ่งคลิปดังกล่าวได้มีชาวจังหวัดสระแก้ว ได้นำมาโพสต์ถามกลับไปว่า คนอรัญสระแก้วไปทำอะไรให้พ่อสุดหล่อโกรธเคืองหรือจ๊ะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ